ฟาดอย่างที่อะ
เอ๊ะถือว่า
โอ้ตัดถึงหูกันซะหน่อย นี่ตัว
เปิดเปิดแฟลชแน่สวัสดีโอ้บอมิน เดี๋ยวปิด
เปิดแฟลชสามเครื่องเลยนี่
ปิดรูหมู นอนนี่เบิ่งติ๊กต็อกอยู่
เฮ้ยอย่างเท่ว่ะ
เฮ้ยเทยู
เฮ้ย
เทยู
เดี๋ยวแป๊บนึงไอ้
ที่จัดเลย
แป๊บนึงขอเวลาขั้นก่อน
เอาไว้หลังขั้นกันเลย สวัสดีครับ
หูหูไอ้หู
เอาดิออฟดิใช่ดินี่ นี่พามาเออดูเพื่อนตัดผมครับ
ออฟออฟบาร์เบอร์
ช่าง
เอออันนี้ <laughs> บอกบอกว่า
พอพอพออู้อย่าได้
อยู่ที่ร้านโต้งบาร์เบอร์
อันนี้ก็จากตาผมเฮงสุพรรณนะครับ
ติดรถครับ ติดช่างครับ
ติดช่างเกินครับ
เยอะ
ทีมงานพร้อมทีมงานพร้อม
คือบ่คือบ่
เออยังรอวะ
เนี่ยเนี่ย
โอ้ยยังไม่ทันได้หอดอยู่ ใส่ทรงผมมาเบิ่งดิล็อกให้ยัง
อย่าเพิ่งเกินดิ
มันดับไม่ได้ล็อก
คนตัดก็อย่าเพิ่งเกินดิ
กูเขินกล้อง
อย่างเงี้ย
โอ้ยชีวิตเขินยังเลยนี่
เนี่ยไอ้ต้องเอานี่ออกกัน
ง่ายดิ
ออฟ
ฟาดอย่างที่อะ
เอ๊ะถือว่า
โอ้ตัดถึงหูกันซะหน่อย
นะใจเย็นใจเย็น
ใจะเย็นเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปใส่
แต่แต่หัวคืออัน
เฮงอีหลี
หัวคือหลายคือหลานกูเถอะวะ
อืม
นี่ไหมหันหลังอยู่ไหม
คือเสียงแล้ว
อ่าคือตัดไปสั่น
เอามึงเบิ่งมึงเบิ่งทรงผมเฮงวะ
กัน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  กันกัน
นี่
เฮ้ย
เออ
เออว่ะ ที่ที่ที่
เฮงก็ไม่มีหู
กูอยู่
เฮงไว
วิธีว่ะ
เยโด เอาว่ะ
เอาเรื่องว่ะ
เอาว่ะเอาว่ะ
ว่าแม่มันเฮ้ยช่างเฮง
ไอ้
เอ
มันอย่างเนี้ย
อ
นี่ภูมิใจแล้ว
อืมโทรศัพท์ดับอีก
อยู่กับช่างตรงบาร์เบอร์
เอาขลังขลังขลังใบหลักไส้บ่
ช่างเฮงหัวเขาเหงา
โอ้ช่าง ช่างหิ้งอันนี้มันตัดตรงเลยบ่วะ
ช่างเฮงหัวเขาบวมบอกอันนี้มันหัวแบน
ดันลงอ่าไม่เป็นไรครับตัดได้หมดเลย
โอ้ผมมันออก
นี่
อย่าพูดดิ ใส่วะใส่วะฮะออฟ
ปะซอย
ใส่บนไหม
หันไปนี่ดิ
ไม่ไม่ไม่
อืมไม่ซอยครับเออสั่งช่างได้เลย
เรานั่งเก้าอี้ด้วยกันนะ
ตามคำขอครับ
ข้างล่างหลากไส้เนาะ
ช่างบอกตัดฟรีครับ
พัฒนาตั้งแต่กู
ตัดฟรีสี่สิบบาท
ตัดทันทีกูตัดปีกันแล้วกู
เท่เดียวคิดอะไรออกคิดคือบักสีเลย
มันแม่อยู่ บอกเสียงไม่เจ้าคิมจ้องอื่นมาแม่นบ่
เออบักสีมันเอาอันว่าจะเอาเฮงสุพรรณแล้วเจ้ามา
เออไปเงินสองสีก็ตีสิ นี่นี่ก็ตัดพร้อมกันสองหัวเลยเนาะ อยู่กับร้าน
ช่างโต้งอำนวยเนาะ
อำนวยกันมา
บ้าบอ
บาร์เบอร์อำนวยเฮ้ยเค
มาเลยอำนวย
เอามาอีกมาอีก
ตัดหูมัน
เดี๋ยว
ผู้เดียววะ
รถเร็วรถเร็ว
เราผู้เดียว
ดิมเขียวตัวร้ายหมด
อู้ทรงผมแม่เหี้ย
มันมันตัดตรงไหนวะ
เราต้องเข้ากลาง
อันยาวไปเลยนี่
ช่างมองไม่ออก
ว่าพอมาเห็นนี่โอ้เฮงสุพรรณ
เหี้ย
หน้าตา
ลูกแน่และลูกแน่น่ะ
มันหูจักอยู่บ่เถอะ
หน้าตาบ่ค่อยหายนะ
เอาเราไม่เน้นหน้าตาเราเน้นทรงผมเนาะ
เป็นยังหนองถ่ายไปเบิ่งมองมองมองกันกันนอกกันเด้อเดี๋ยวเบิ่งเด้อมองนี่นี่
เอาสูงอะไรนี่หนามานี่
นี่ เรียกตาห้อง
<laughs> หันหนามาแล้ว
อ้าวไป
เอามีกันต่อบัดนี้
ของเขานะ โอ้ครับเอาแล้วเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้ว จะอะไรก็เป็นบ้าครับ
เจังเลยไปหอนเฮียนเบิ่งกระจกโอ้เฮงตัวนี้
โอ้ รอดหัว
เฮงสวยใช่ไหม
น้องนี่ประตานเอาความมานี่นี่ ฮะ
นั่นนี่บอกอู้เตียนนะนั่นผมนั่นนี่ขนาด
น้ำมามันต้องโค้งสิเลย มันต้องโค้งสิเลย
ได้
อี
เฮ้ย
โค้งเสียงนะ
เจ้าอีเลียนะ
ใจปอด ใจปอดวะเฮ้ย
แต่แต่แต่ของเสียงมันโค้งเพราะมันตรง
กูตาเสียมาแต่แรกเลยเหรอจ๊ะ
เออ
หยิบขี้
เออเท่ว่ะเท่
มันแก้ได้นะผมยาวนี้มันแก้ได้นะ
มาแล้วครับ
เท่ว่ะถ้าแกก็หัว
แต่
กูสิว่าเบิ่งกระจกกูสิว่าเบิ่งกระจก
รุนครับ เออ
เอาละเริ่ม
ส่งหมวกกันน็อกครับ
มันต้องตรงนี้มันต้องตรงนี้ต้อง
เริ่มขึ้นเรื่อยๆแล้ว
ต้อง
อันนี้ตัว
เปิดเปิดแฟลชนะสวัสดีโอ้บอบิน เดี๋ยวปิด
เปิดแฟลชสามเครื่องเลยนี่
ปิดรูหมู
เป็นโฟนสิบของไอโฟนสิบเอ็ดของ ไม่ต้องเปิดแฟลชเลย อู้เท่เท่เท่อู้
มันมาได้วะทรงผมนี่แหละ
ของกูก็เท่แต่วะ
ทำไมมันหยิกยักหยิกยักวะ
บอกที่กดกี่เทื่อนี่
ทีเดียวกดค้างเลย
เฮ้ยเดี๋ยวให้พึ่งดี
กดดับก่อน
เงยหน้าขึ้นรับตาไว้
ดับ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 โทรศัพท์ก่อนไหม แล้วกดไหม กดค้างเลยไหม นี่คือหนังตึก บอกกดอ่านมองปิดเสียง มองปิดเสียงค้างไว้ เออนะ อู้เท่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 
ผมมาซ้ำกันอ่ะ ผมมันยากมาซ้ำกันอ่ะ
ยังยัง
ไปปิดโก้
ขึ้นนะขึ้นนะ
โอ้แปดสามอัน
เออนี่แหละมันจะ
สี่อัน
ปิดจมูกไว้ทำไมวะ
นี่นะชั่วโมงนี่แหละยางงานแข่งเรือเนาะ
ฮะ
มันจะเข้า
เออไอ้ไก่
จมูก
งาน
ง่ายแข็งเรือพร้อมมันนี่
งานแข่งเรือนี่ยางไหนวะนี่
เขาจัดอยู่บ่
จัดเขาบอกเอานี่แล้วจ้ะล่ะ
แต่ก่อนนี้ มอแม็กขี่รถหนีมันจำได้ปะ สมัยมันขี่รถเบียบไปไหมสติ
เออหม้อแม็กนี้กูไอ้เหี้ย
วันนั้นนะ <laughs> พวกออฟเนาะ
กูขี่รถตามหม้อแม็กไอ้เหี้ยขี้นี้กู
โอ้แต่ว่ากันรอของมันอยู่
ไอ้
ถิวไหนไหนไหน
อย่าบอกคำหยาบอย่าบอกคำหยาบ
ขามือขามือ
อืมยอกหยาบ
หันมาทางพี่
ไม่เป็นไรครับ
อีดีเหรอสาระ
นั่นละ
หันหันทางพี่เออตัด
ทีมภาษาวัยรุ่นเขาไม่ว่าหรอก
มาทางพี่แฟตแฟตแฟต
ไม่ว่าก็ไม่ว่าพูดไป
แฟตแฟตด่วนมาทางนี้
มามาถืออีกซอยกันนึงมา
เอาครับสามเครื่องครับแฟลชครับ
สี่
ยังสว่างไม่พอครับ
เห็นหน้าตาอย่างนี้เลย
คิวเขามันบางเออบางๆคือกันเลย ต้องให้ ออกออก
ผมมันก็งามอยู่นะผมบอกนี่
คุณนึกว่าถ้ากูตัดถึงหูปัญหาเลย
เลือดซะ
เกลือสะอันเนี่ย โอ้ย
ห่วย
<laughs>
หมดแรงตัด
หลั่นเลยกู
เฮ้ยยังถี่อะ
น่าเชื่อ
แต่เขาบอกว่าบ่ได้ตัดให้จะบอกว่าอายเลย
โอเคเดี๋ยวไปบอกว่าตัดฟรี
ตัดปี
บอกว่าตรงมาเบอร์
เฮีย
บอกว่างานแก่งานแก่เลย
รังเกียจ
ถึงหูเราเออแน่เด้อ
นะครับ
ถึงหูเอออีกวะดิโอ้
นี่อันนี้ป้ายไว้ในสลัดนะ
จอนไงจอนซีนาเนาะ
จอนจอน
จอ
ระวังถือคือ
นี่เนี่ย
มันจังไทยแบบบ่วะนี่
เก่าได้
โอ้ว่าสิเฮ็ดให้มันเป็นขั้นบันไดไหมแย่อีหลีวะ
อยากดี ขันบันไดเลยนะ ข้างล่างกันอยู่บ่ข้างล่าง
กันคิวซะพ่อกูวะ
หลอย
คืนนี้ที่ไหนออยมวะ
เออ
ซึ่งส่งคือบอกนั่นแบบว่าวันเสาร์
มันรักกูอายผู้สาว กูส่งกูนี่บอกว่า
ไอ้เหี้ย
อย่าพูดดังอย่าพูดดัง
เอา
เราถอดเสื้อกระบาลเลยเด้อล่ะ
เอ้านอนสบายครับพี่น้อง
ช่างออฟลูกช่างแม็ก
<laughs> เฮ้ย
เฮ็ดหลักไส้บ่นี่
อ๋อมึงช่างอันนี้ตัวนี้
นี่ช่างอันนี้ตัวนี้
ช่างแล้ววะ
สั่งได้อีกสั่งอันนี้ตัวนี้
นี่
ช่างออฟหลานช่างเตี้ยบอก
นี่
ช่างกี่โล
เลย
ชั่งกิโลขาย
ช่างกี่โล ช่างมันถือครับ
เท่ว่ะ
ตัดบ่จัง
เดี๋ยวเราเออเดี๋ยวเราผมอยากวันวัยรุ่น
ใส่บึ้งบึ้งบึ้งของของเฮงสุพรรณนี่ นี่เหรอ
นอนเน็ตเบิ่ง ติ๊กต็อก อยู่
เฮ้ยอย่างเท่ว่ะ
เฮ้ยเทยู
เฮ้ย
เทยู
ที่จัดเลย
เดี๋ยวแป๊บนึงไอ้ แป๊บนึงขอเวลาขั้นก่อน
เฮ็ด
เขาเวลาขั้นก่อนเลย
เฮ้ยส่งส่งคือมิวเล็กเลยเนาะแต่แต่ข้างหลังมันต้องแหลม
เนาะ
เฮ้ยขางหลังน้ำบ่
ๆหน้าหน้าตามันใดเลยเบิ่งว่ะ
เอ้ยยังยังไม่เสร็จเลย
ขางหลังที่นั่นมันเป็นไม่ใช่ไหม
เยี่ยหน้าตาสอนปากกา
ขางหลังมันเป็นอะไรนี่ไหมเป็นจอนให้สิ
เออแหลมๆอ่ะ
เดี๋ยวเบิ่งสิรีดีไซน์ให้ฟัง
จัดเลยไอ้เล่นเล่นเลยเขียนอะไร
เล่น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 เลย
เขียนเขียนเห็นเป็นสามสามสหายเลย
นะ
นี่ไหม
ใกล้เสร็จแล้วครับใกล้เสร็จแล้ว
กันกูเป็นมันกลัวไก่เลยเฮีย
รอดูตอนเสร็จครับ
โอ้ ยออฟเสีย